สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้บีมารีวิวเป็นรถกระบะกันบ้างนะคะ เป็นรถกระบะที่ติดตู้ทึบมาแล้วสำหรับใครนะคะ ที่จะไปวิ่งเคอรี่หรือจะเอาไปวิ่งใช้งานนะคะ ต้องดูคลิปนี้นะคะ คันนี้ สวยๆเลยค่ะ เป็นรถ Toyota Revo นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ Entry และแถมได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วย หายากมากๆนะคะ กระบะตอนเดียวเกียร์ออโต้นะคะสำหรับใครที่มองหารุ่นนี้อยู่ต้องดูคลิปนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจรีบทักมา เดี๋ยวพาชมรายละเอียดรอบๆคันกันก่อนดีกว่าค่ะ เราเริ่มกันจากด้านหน้าก่อนนะคะ ด้านหน้าคันนี้ได้เป็นไฟ multi reflector กระจังหน้าเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถได้สวยมากๆนะคะ ตรงกลางประดับด้วยโลโก้ของ โตโยต้าเลย ในส่วนของล้อนะคะ เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า เดิมๆจากโรงงาน ดอกยางยังดอกลึกๆใช้งานกันได้ยาวๆเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ตรงนี้อยู่ที่แก้มซ้ายและแก้มขวาของตัวรถ กระจกมองข้างเป็นสีดำตัดกับสีตัวรถได้สวยมากเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นตู้ทึบนะคะ มาให้เรียบร้อย ตัวนี้เป็นรุ่น Z Edition นะคะ เป็นตัว สองจุดสี่ Entry รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ สวยๆเดิมๆกันเลย อ่ะ ด้านหลังนะคะ ประดับด้วยโครเมียมนะคะ เป็นสัญลักษณ์ของ Toyota เลยนะคะ Hilux Revo นะคะ สวยมากคันนี้ได้เป็นรถสีขาวแถมเป็นได้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ หายากมากนะคะ รถกระบะตอนเดียวเกียร์ออโต้ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่าค่ะ อ่ะ เรามาดูด้านในกันนะคะ อืม ด้านใน ปูหลังคามาแล้วเรียบร้อยนะคะ เจ้าของเดิมตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยสวยมากๆเลยนะคะ มีจอ Android ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาอยู่เพียงแค่ หกหมื่นหกพัน นะคะ ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ อย่างที่บอกรถเป็นเกียร์ออโต้ เป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ ภายในสะอาดสะอ้านกว้างขวางนั่งสบายนะคะ นั่งไปส่งของไกลๆนี่ไม่ปวดเมื่อยแน่นอนนะสำหรับผู้โดยสาร หรือว่าใครที่ติดรถไปด้วยเนาะ อันนี้สวยมากจริงๆ เจ้าของเดิมบุมาแล้วเรียบร้อย บุประตูข้างมา บุหลังคามาแต่งมาแล้วนะคะ สวยเลย มีไฟด้วยนะคะ ติดหลอดไฟมาด้วยนะ สวยจริงคันนี้ใครที่สนใจนะคะ จะเอาไปวิ่งใช้งานวิ่งส่งของนะคะ รีบทักมาเลยค่ะ มีเพียงคันเดียวเท่านั้น กระบะตอนเดียวเกียร์ออโต้สวยๆเลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ ค่ะเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องของรถคันนี้กันเลยนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ พันสองร้อย อ่า สองพันสี่ร้อย ซีซี พูดผิดนะคะ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ เครื่องเดิมไม่มีคราบเยิ้มคราบน้ำมัน อ่า มีรอยสีมาร์กจุดต่างๆ รอย คิว ซี ต่างๆ จากโรงงานอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ คันหน้าเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะ ไม่มีชนหนักมาก่อนแน่นอน คันนี้สภาพสวยเดิมเลยนะคะ พร้อมใช้งานนะคะ หัวน็อตไม่มีรอยขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมๆนะคะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาก่อนแน่นอน นะคะ ฝากระโปรงเดิมๆจากโรงงานเลย หัวน็อตที่ฝากระโปรงไม่เคยโดนแกะมาก่อนเลยนะคะ หัวน็อตไม่ขยับสวยๆเลยค่ะคันนี้ ใครที่มองหาอยู่นะคะ จะเอาไปวิ่งใช้งานไปสร้างรายได้นะคะ ทักมาหาบีได้เลยนะคะ รถคันนี้นะคะ Toyota Revo นะคะ สองจุดสี่ Entry นะคะ เป็นตัว Z Edition นะคะ สวยๆ เดิมๆ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาอยู่เพียงแค่ หกหมื่นหกพัน กิโลเมตรเท่านั้น ราคาขายอยู่เพียงแค่ ห้าแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ออกรถฟรีดาวน์กันได้เลยนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ขับสบายเลยนะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะทำอาชีพอะไรนะคะ อยู่ต่างจังหวัดทักมาคุยได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ อยู่ในกรุงเทพไม่สะดวกเดินทางมาบีพาไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะคะ ออกรถฟรีดาวน์ฟรีทุกค่าใช้จ่ายกันไปเลยสำหรับคันนี้ ใครที่ชอบรีบทักมาหาบีเลยที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก แปด หก ห้า เจ็ด สอง หรือจะแอดไลน์มาก็ได้นะคะ เดี๋ยวบีทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ใต้โพสต์ กดแอดไลน์มาหาบีได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอรูปรถเพิ่มเติมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ ชอบคำนี้รีบทักมา แล้วก็ถ้าชอบคลิปนี้กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้บีด้วยนะคะ สำหรับวันนี้บีต้องขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ